สาระน่ารู้ในวันนี้ก็จะมาบอกเล่าในเรื่องการสังเกตจดจำตำหนิรูปพรรณบุคคลหรือคนร้ายแล้วก็ยานพาหนะครับ พูดง่ายว่าหลักการของการสังเกตจดจำตำหนิรูปพรรณนะครับ มันก็จะมีเรื่องดังนี้นะครับ เราก็สังเกตจากสิ่งที่ใหญ่เห็นง่ายไปสู่สิ่งที่เล็กเห็นยากนะครับ มองจากใหญ่ไปเล็กนะครับ ต่อมาก็สังเกตจากลักษณะเด่นตำหนิไปสู่ลักษณะที่ปกติธรรมดาครับ ต่อมาอย่าพยายามจดจำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ให้จดจำบางอย่างที่สามารถจดจำได้อย่างแม่นยำ ทีนี้เมื่อคนร้ายหลบหนีไปแล้ว อย่าถามผู้อื่นว่าเห็นอะไร ให้รีบบันทึกตำหนิรูปพรรณที่เห็นและจดจำได้ลงในสมุดหรือกระดาษโดยทันทีครับ แล้วก็ต่อมามอบรายละเอียดให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง สิ่งที่เราสามารถจดจำได้ง่ายและควรจดจำก่อนที่เกี่ยวกับบุคคลมีอะไรบ้างครับ 1. เพศ เป็นชายหญิงหรืออื่นๆ 2. วัยและอายุ อาจจะเป็นวัยเด็ก วัยรุ่น ผู้ใหญ่ คนแก่ อายุประมาณเท่าใด ต่อมาลักษณะรูปร่างนะครับ เช่น สูงเตี้ย อ้วนผอม สันทัด แล้วก็ต่อมาก็คือสีผิวนะครับ เช่น ขาวเหลืองดำซีดย่นเหี่ยว อย่างเนี้ย ต่อมาก็เชื้อชาติก็ดูจากใบหน้า ไทย จีน ลูกครึ่ง อะไรพวกนี้ว่าไป รูปหน้าจะเป็นรูปไข่กลมยาวเหลี่ยม อย่างนี้ครับ ทรงผมสั้นงอกหนาหยิกตัด ทรงอะไร หวียังไง เนี่ย ลักษณะปาก กว้างแคบใหญ่ ริมฝีปากหนา อย่างนี้ครับ ลักษณะหูกลางใหญ่เล็กติ่งหูแหลม อย่างนี้ แล้วก็ลักษณะตาเช่น เล็กโตโปน ตาชั้นเดียว2ชั้นนี่ครับ เป็นสิ่งที่สามารถจดจำได้ง่าย แล้วก็ควรจดจำก่อนไล่จากเพศไปวัยอายุอย่างนี้ครับ ต่อมาครับ สิ่งที่เป็นจุดเด่นผิดปกติ ตำหนิที่อาจจะจดจำได้ง่ายมีอะไรบ้าง ตำหนิแผลเป็นบนใบหน้าพวกไฝปานมีลักษณะยังไง อยู่ส่วนไหนของร่างกาย แผลเป็นมีลักษณะยังไงขนาดเท่าใด อยู่ที่ไหนของร่างกายนะครับ ลายสักครับ สักเป็นรูปอะไร สีอะไร อยู่ที่ส่วนใดของร่างกาย แล้วก็ความพิการเช่น ตาลีบปากเบี้ยวอย่างเนี้ย ท่าทางการเดินคือเดินตัวตรง ตัวเอียงขากระเพก สำเนียงการพูดเช่นช้าเร็วติดอ่าง สำเนียงเป็นคนไทยจีนฝรั่ง หรือสำเนียงคนภาคใต้ แล้วก็การกระทำบ่อยๆ เช่นพฤติกรรมเฉพาะ เช่นสูบบุหรี่จัด พูดเอามือปิดปาก ติดยาเสพติด เวลาพูดเอามือล้วงกระเป๋า แล้วก็การแต่งกายครับ จดจำเสื้อกางเกง เช่นแขนสั้นแขนยาวอย่างเนี้ย ขาสั้นขายาวเนี้ย รวมถึงแบบของเสื้อกางเกง เช่นพวกเสื้อยีน เสื้อยืด เสื้อเชิ้ต เครื่องแบบนักศึกษาสีอะไรอย่างเนี้ย ลายแบบไหน มีตัวเลขอะไรนะครับ หรือสวมรองเท้าที่สวมเนี่ยเป็นแบบชนิดไหน สีอะไรอย่างนี้ครับ แบบใดนะครับ หรือแม้กระทั่งว่า เครื่องประดับ มีเครื่องประดับแบบอะไรบ้างที่เห็นได้ชัดเช่นแว่นตานาฬิกา แหวนสร้อยกระเป๋าถืออย่างนี้ครับ ทีนี้กรณีคนร้ายมีการพรางใบหน้าเช่นสวมแว่นตากันแดดสวมหมวกกันน็อกคลุมศีรษะก็ควรพยายามจดจำสิ่งที่ใช้ในการพรางแล้วก็จดจำส่วนอื่นๆของร่างกายที่ไม่ได้พรางแล้วก็สามารถจดจำได้ง่ายรวมถึงลักษณะของยานพาหนะที่ผู้กระทำความผิดใช้ด้วยมีหลักใหญ่ๆดังนี้ครับ 1. สังเกตจดจำสิ่งที่ใหญ่เห็นง่ายไปสู่สิ่งที่เล็กเห็นยาก ต่อมาครับสังเกตจดจำตำหนิรอยชน สติกเกอร์จุดเด่นต่างๆแล้วก็พยายามสังเกตอย่าจดจำทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่ให้จดจำบางสิ่งบางอย่างที่ท่านจำได้อย่างแม่นยำแล้วก็เมื่อคนร้ายได้หลบหนีไปแล้วอย่าถามผู้อื่นว่าเห็นยังไงก็รีบบันทึก เอาไว้นะครับแล้วก็มอบรายละเอียดให้กับตำรวจหรือผู้มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ทีนี้ครับสิ่งที่สามารถจดจำได้ง่ายแล้วก็ควรจดจำก่อน ได้แก่ประเภทของรถไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์เก๋งส่วนบุคคลแท็กซี่สาธารณะ รถบรรทุกรถปิกอัพอย่างนี้ครับสีของรถอย่างเนี้ยสีใดความเก่าใหม่ของรถ ยี่ห้อและรุ่นอย่างเนี้ยเป็นรถยี่ห้อใดรุ่นปีพศก็ต้องฝึกดูและจดจำยี่ห้อต่างๆด้วยนะครับหมายเลขทะเบียนก็ดูจากแผ่นป้ายก็ให้จดจำทั้งตัวอักษรและก็หมายเลขถ้าเป็นรถต่างจังหวัดให้จดจำชื่อจังหวัดไว้ด้วย ทีนี้ครับพูดถึงสิ่งที่เป็นตำหนิรอยชนที่เห็นได้ชัดเกี่ยวกับยานพาหนะ นะครับ 1. ตำหนิเช่นกระจกแตกสีลอกมีรอยเจาะที่ตัวถังของรถ รอยชนรอยบุบนะครับรถที่มีรอยถูกชนบริเวณใดมากน้อยเพียงใดมีรอยบุบที่ใดนะครับ จุดเด่นเป็นรถที่แต่งเพื่อใช้แข่งขันมีเสาอากาศติดอุปกรณ์พิเศษหรือไม่อย่างเนี้ยสติกเกอร์ฟิล์มนะครับติดบริเวณใดเป็นรูปเครื่องหมายข้อความใด มีการติดฟิล์มกรองแสงมากน้อย ที่ใดอย่างไรนะครับ แผ่นป้ายที่ติดกับกระจกด้านหน้าได้แก่พวกแผ่นป้ายวงกลมแสดงการเสียภาษีแผ่นป้ายผ่านเข้าออกของสถานที่ต่างๆบางครั้งระบุชื่อไว้ที่แผ่นป้าย ถ้าเห็นก็ให้จดจำไว้ด้วยนะครับแผ่นป้ายแสดงสิทธิพิเศษต่างๆเช่นการจอดรถการประกันภัยเนี่ย เสียงของเครื่องยนต์แตรจำว่าเสียงอะไรรถบางประเภทก็จะมีเครื่องยนต์นะครับและเสียงแตรเฉพาะตัวนะครับเช่นเสียงรถแข่งรถปกติรถสามล้อหรือจักรยานยนต์ย่อมแตกต่างกันครับ ทีนี้ข้อสำคัญในการสังเกตจดจำนะครับข้อมูลที่แม่นยำใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดก็จะเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนของตำรวจนะครับหากไม่แน่ใจในข้อมูลใดๆก็ไม่ควรเดานะครับหรือคิดเอาเองเพราะว่าถ้าให้ข้อมูลเหล่านี้กับตำรวจก็อาจจะทำให้เกิดการไขว้เขว สับสนแก่การปฏิบัติงานของตำรวจครับ สาระน่ารู้ในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องการสังเกตแล้วก็จดจำตำหนิรูปพรรณบุคคลหรือคนร้ายและยานพาหนะครับสวัสดีครับ